เพราะว่าเราอยู่ในสังคมไทยที่ทุกคนที่พูดเรื่องกีฬาต้องแต่งตั้งตัวเองเป็นกูรูหมดไอการที่เป็นกูรูมันต้องทำไงวะกูต้องส่งใบสมัครไปที่เว็บไซต์อะไรเปล่าวะหรือว่าหรือว่ากูต้องให้ใครแต่งตั้งวะหรือว่าต้องมีสังกัดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ในวันที่ตัดสินใจไปเรียนอังกฤษ ไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องวิชาหรือมหาวิทยาลัยเลยว่าที่นี่ดีมากน้อยแค่ไหนไปเพราะว่ากูบ้าฟุตบอลนะ สวัสดีครับผมตูเต้ภูริภัทรวงศ์รัตนเพชรครับตอนนี้เป็นเจ้าของช่องแล้วก็เพจตูดูบอลไทยครับ ย้อนไปประมาณเกือบสี่ปีที่แล้วครับเป็นช่วงเวลาที่กำลังไปศึกษาต่อปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษครับช่วงนั้นก็จริงๆก็เป็นเป็นช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะง่ายครับแต่จริงๆการไปเรียนต่อนี่โอ้โหเป็นอะไรที่แบบสาหัสสากรรจ์มากบวกกับเครียดบวกกับอะไรหลายๆอย่างอะไรครับแล้วก็เป็นช่วงว่างพอดีถ้าให้เล่าเป็นแบบเหมือนซีนในละครนะเช้าวันหนึ่งที่เราดูฟุตบอลไทยจบเพราะว่าฟุตบอลไทยที่นั่นมันเย็นเนี่ย มันจะเป็นเช้าของที่อังกฤษดูจบแล้วก็บวกกับว่าไม่รู้จะคุยกับใครก็เลยหันไปเป็นภาพก็ตัดไปแบบกล้องตัวหนึ่งวางอยู่ริมระเบียงก็หยิบแล้วก็ กด record เพียงแค่ต้องการหาคนมาคุยฟุตบอลไทยด้วยอันนั้นคือจุดเริ่มต้นครับ จริงๆมันมีความเป็นแบบหยิกแกมหยอกในสังคมไทยนิดนึงคือโอเคตูมันมาจากชื่อตัวเองอยู่แล้วมันคือตูเต้ก็ในวันที่ตั้งเรารู้สึกตั้งคำถามเพราะว่าเราอยู่ในสังคมไทยที่ทุกคนที่พูดเรื่องกีฬาต้องแต่งตั้งตัวเองเป็นกูรูหมดผมก็ตั้งคำถามในวันที่กำลังจะทำช่องว่าไอการที่เป็นกูรูมันต้องทำไงวะกูต้องส่งใบสมัครไปที่เว็บไซต์อะไรเปล่าวะหรือว่าหรือว่ากูต้องให้ใครแต่งตั้งวะหรือว่าต้องมีสังกัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยล้อไปว่ากูดูอย่างเดียวนะคือกูไม่ได้เป็นกูรูกูไม่ได้รู้อะไรเลยกูดูอย่างเดียวแค่นั้นเองใช่มันก็เลยเป็นตูดูบอลไทยครับ ข้อแรกคือในวันที่มันมีเยอะเนี่ยมันเป็นเหมือนดาบสองคมหนึ่งคือการแข่งขันที่สูงขึ้นความยากต่อการที่จะแตกต่างมันยากขึ้นอันนี้ข้อนี้ก่อนแต่ถามว่าอีกมุมหนึ่งคือความโชคดีของตูดูบอลไทยคือหนึ่งคือโอเคมาในวันที่ไม่มีคนทำคอนเทนต์ฟุตบอลไทยเลยในโลกออนไลน์ณยุคนั้นยังเป็นสยามสปอร์ตแล้วก็จะเป็นพี่ๆที่เป็นสื่อมวลชนที่เป็นรุ่นเก่าๆหมดแล้วพี่บับเบิ้ลยิ่งรักษณ์รักสุวรรณ พี่บอสสุรเดชแต่พอตูดูบอลไทยมันมาแล้วผมตัดสินใจในวันที่ ผมว่าคงมีไม่กี่คนกับการที่เปิดมาสองคลิปแรกแล้วคุณกล้าที่จะประกาศกร้าวแล้วว่าคุณเชียร์ทีมอะไรอะแล้วก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าก็กูไม่ได้รู้อะ เอ่อแล้วก็ทุกอย่างถูกพูดในมุมมองของเราอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อารมณ์เหมือนแฟนบอลทุกคนความอยากรู้เหมือนแฟนบอลทุกคนสิ่งที่มันแตกต่างมันคือเหมือนเราเป็นแค่ตัวแทนที่พูดเรื่องที่อยู่ในใจของแฟนบอลมันเลยทำให้ตูดูบอลไทยเป็นเหมือนเพื่อนของคนดูเสมอเอาจริงๆแล้วอ่ะในหลายๆคลิปที่เราพูดอ่ะเรารู้หลังกว่าคนดูด้วยซ้ำแต่สิ่งที่คนชอบคือเราพูดแทนใจเขาและตรงกับคนดูที่มันแบบรู้สึกเหมือนกัน จริงๆตอนนี้เป้าหมายของผมมันเป็นเป้าหมายที่ดูเหมือนแบบคนที่มองเป้าหมายเหมือนแบบไปถึงวัยเกษียณอะคือตูดูบอลไทยสำหรับผมมันไม่ได้มีเป้าหมาย ยิ่งใหญ่ มากมายขนาดนั้นแหละมันจะไปเหมือนกับว่าผมแค่อยากอยู่ว่าถ้าผมจะทำตูดูบอลไทยจนถึงอายุหกสิบคือมันจะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆในวันที่อยากทำก็ทำ อยากจะสื่อสารอะไรอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรถ้าถามว่าเป้าหมายที่มันชัดเจนที่สุดคือมันยังเหมือนวันแรกเลยหนึ่งคือผมก็ยังคงอยากมีเพื่อนที่จะดูฟุตบอลอยู่ทุกคลิปที่ผมลงไปผมยังมีเพื่อนหลักหมื่นคนคือผมมองภาพเปรียบเทียบก็คือในสนามฟุตบอลมีคนหลัก สี่พัน คนในสนามฟุตบอลไทยลีกใช่ไหมครับทุกสัปดาห์ของผมเหมือนผมเปิด stadium ให้คนหลัก สามถึงสี่พัน คน มานั่งคุยเรื่องฟุตบอลกันเสมอในทุกอาทิตย์ไปเรื่อยๆคือถ้าถามในช่วงเวลาที่ทำช่องแทบจะไม่มีสัปดาห์ไหนที่เราไม่ได้พูดคุยกันเลย มันค่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับมันไม่ได้มีกราฟที่อยู่ดีมันพุ่งขึ้นสูงลงต่ำหรืออะไรมันค่อยๆไปในแต่ละวันเรื่อยๆและสิ่งที่มันยังอยากทำเสมอคือทุกสื่อที่ผมผลิตผมต้องทำให้ฟุตบอลไทยมันดูดีขึ้นทุกวันทุกวัน แค่นั้นเอง จริงๆมันก็มีหลายคนนะไอดอลในวงการสื่อคือถ้าณห้าปีที่แล้วที่ผมยังเป็นแค่แฟนบอลที่ไม่ได้มีเพจตัวเองผมก็ฟังพี่บับเบิ้ลยิ่งรักษณ์ลักษณ์สุวรรณคือแต่ละคนเขาจะมีข้อดีที่แตกต่างกันแล้วเราก็ไปหยิบของเขามาเป็นของเราพี่บับเบิ้ลเนี่ยเขาจะมีลูกกระแนะกระแหนที่ตูดูบอลไทยก็ก็ตามรอยนะเหมือนกันมี message อยากจะพูดแหละแต่แบบไม่พูดตรงๆ อย่างพี่มดสุรเดชเขาจะมีลูกของความตีไม่รู้ คือตัวเองเกิดมาจนจะจบอยู่แล้วแต่แบบผมไม่รู้นะเรื่องนี้ผมไม่รู้นะอ่าเรื่องอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่ผมแบบติดตามแกมาหรือแม้กระทั่งพี่เจวรปัตรอย่างเงี้ยเขาจะมีลูกหนักในการใช้คำแล้วคนจะฟังเขาในความน่าเชื่อถืออ่าก็จะมีหลักๆก็จะประมาณนี้ที่แบบผมจะติดตามบ่อยๆ จริงๆมันต้องจะต้องมองย้อนไปก่อนวันที่ตัดสินใจไปเรียนไปเรียนต่างประเทศอ่ะก่อนที่จะไปเรียนเนี่ยมันคือเราอะดูฟุตบอลอยู่แล้วฟุตบอลนอกก็ดูมาตั้งแต่เด็กเชียร์เชลซีมาตั้งแต่เด็กจนวันหนึ่งไอ้วันที่เริ่มต้นที่ดูฟุตบอลไทยเนี่ย เราก็รู้ว่าเฮ้ยเออไอคนที่ดูฟุตบอลนอกมาตลอดโดยที่ไม่รู้ว่ามีฟุตบอลไทยเนี่ยอยู่ดีๆก็เออว่ะฟุตบอลไทยแม่งก็มีนี่ว่ะมันเป็นยังไงวะก็มีวันหนึ่งตัดสินใจขับรถไปที่สนามมีนบุรีเจ็ดสิบสองพรรษาของ บี ซี เทโรศาสนะในยุคนั้นที่มีพีรพัฒน์โนชชัยยาตอนนั้นยังมีอดิศักดิ์ไกรสอนนะโอ้เยอะแยะมากมายตอนนั้นทีมชาติเยอะมากเจชนาทิพย์แล้วเราก็ หูมีความหูหลายอย่างมากถ้าคนที่ดูฟุตบอลจะชอบความเป็น passion ถูกไหม แต่พอเราไปดูที่สนามปุ๊บ passion นั้นแม่งใกล้ตัวกว่าเราอีกอะ มันยิ่งทำให้รู้สึกแบบ คนที่มันบ้ากีฬาพอได้เจอ passion ที่อยู่ใกล้ตัว มันก็เลยลากไปถึงวันที่เราตัดสินใจไปเรียนต่อคนก็เลยมองว่าจริงๆแล้วทำไมเราถึงชอบฟุตบอลไทยจริงๆแล้ว ตัวแปรมันคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่เราไปเรียนต่างประเทศหรือไม่ แต่จริงๆแล้วคือชอบฟุตบอลไทยชอบฟุตบอลต่างประเทศเลยตัดสินใจที่จะไปเรียนในประเทศที่มีความบ้าในฟุตบอลมากๆในวันที่ตัดสินใจไปเรียนอังกฤษ ไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องวิชาหรือมหาวิทยาลัยเลยว่าที่นี่ดีมากน้อยแค่ไหนไปเพราะว่ากูบ้าฟุตบอลนะเออแค่นั้นเองใช่ครับ บอลไทยมีสิ่ง ที่บอลทั่วโลกที่เราดูไม่มีทั้งที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีความเป็นมืออาชีพไทยก็แทบจะสู้ในสิ่งไหนแทบไม่ได้เลยบุนเดสลีกาที่มีการทำประตูเยอะนู่นนั่นสุดท้ายบอลไทยมันมีความแบบ สำหรับพี่พี่ให้คำว่าใกล้ตัวแล้วกัน มันเหมือนเราเชียร์ใครสักคนหนึ่งที่ที่มันอยู่ใกล้ตัวเราอะนักฟุตบอลก็เป็นนักฟุตบอลที่คุณเจอเขาได้นะคุณ follow ไอ จี เขาแล้วเขาตอบเม้นต์คุณนะ แต่กลับกันผมเชียร์เชลซีเนี่ยไคฮาแวร์ตไม่เคยตอบ ไอ จี ผมนะ <laughs> ติโมแวร์เนอร์เนี่ยไม่รู้เห็นเม้นต์กูเปล่าก็ไม่รู้เออแต่ แต่ในวันที่สี่ปีที่ผมเป็นแฟนบอลคนหนึ่งแล้วเปิดเพจเนี่ยกลับกลายเป็นเราได้พูดคุยกับนักฟุตบอลแล้วก็ยังและนักฟุตบอลเหล่านั้นก็ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เราจริงๆแล้วก็การไปดูฟุตบอลที่สนามมันก็ อยู่ดีๆผมจะซื้อตั๋วไปดูสแตมฟอร์ดบริดจ์ทุกสัปดาห์แบบชวนแม่ไปดูบอลมันมันก็คงไม่ใช่แต่กลับกันวันหนึ่งผมก็ไปดูท่าเรือพาแฟนไปดูบอลไปเที่ยวบุรีรัมย์แล้วแวะเพื่อดูฟุตบอลทุกอย่างมันกลายเป็นสิ่งใกล้ตัวหมดและสร้างแรงบันดาลใจได้จริงๆเออใช้คำนี้ดีกว่า การเปลี่ยนแปลงของ Zense Entertainment เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันเป็นไปพอดีกับยุคสมัยใช้คำนี้ดีกว่าคือถ้าถามว่าในวงการสื่อที่เป็นเฉพาะตัวบุคคลนะตัวตูดูบอลไทยเองก็คือเลือดใหม่ของวงการฟุตบอลไทย คือในฟุตบอลไทยเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าบุคลากรเนี่ยก็จะเป็นแบบรุ่นใหญ่และก็หายไปเลยไม่ได้มีการแบบมีคนใหม่มาแทนที่อยู่เสมอผมก็เลยมองว่า Zense Entertainment เนี่ยเป็นโมเดลคล้ายๆกันคือเราอยู่กับ True Vision มาตลอดเกือบสิบปีครับ และอยู่ดีวันนี้มาถามว่าสิ่งที่ผมรู้สึกดีที่สุดมันคือ การเปลี่ยนแปลงมันจะมีสิ่งใหม่มาเสมอเฝ้ารอดูเลยอะว่าสิ่งใหม่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมันจะมีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงวงการ แล้วประเด็นก็คือหลังจากที่ได้พูดคุย หรือได้ฟังมุมมองจากพี่เอวราวุธเองหรือแม้กระทั่งทีมงานเซนเองที่เขาตั้งใจมากเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันดีขึ้นมันไม่แย่ลง แต่ต้องฝากไปถึงแฟนบอลว่าอย่าไปตั้งแง่ คือทุกครั้งเวลามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะมีการตั้งแง่เหมือนในวันที่ตูดูบอลไทยมาคนตั้งแง่ว่ามึงแม่งไม่เป็นกลางหรือแม้กระทั่งการพูดโดยการใส่อารมณ์เพราะคนไม่ชินกับสิ่งใหม่พี่ก็เลยมองว่า เซนก็จะได้เจออะไรแบบนี้และเซนก็จะสร้างสิ่งใหม่ ถ้าฝากถึงแฟนบอลที่ดูบอลไทยผมก็อยากให้อยากให้ทุกคนดูบอลให้สนุกต่อไปครับคือบางคนที่ไม่ได้ดูฟุตบอลไทยเนี่ยจะรู้สึกว่าการดูฟุตบอลไทยมันดูเถื่อนใช่ไหมครับแต่สุดท้ายหลังจากที่ผมเริ่มเข้ามาอยู่ในวงการสื่อมากขึ้นทำทั้งคอนเทนต์ฟุตบอลไทยและทำคอนเทนต์ที่ฟุตบอลต่างประเทศ ไปไปมาๆเนี่ยพฤติกรรมของแฟนบอลเนี่ย แฟนบอลไทยรักกันมากกว่านะอ่าผมยังหาคำตอบเสมอว่าทุกครั้งที่เวลาฟุตบอลต่างประเทศมีข่าวอะไรขึ้นมาแล้วคุณต้องไปทะเลาะกันใต้คอมเมนต์อ่ะ มึงไปเดือดร้อนแทนแบบแรชฟอร์ดทำไมวะ <laughs> คือทุกอย่างมันดูแบบโกรธแค้นกันมากๆทั้งๆที่มันไกลตัวแต่กลับกันอย่างฟุตบอลไทยอย่างเงี้ยมีคนผิดพลาดมีคนเล่นดีมีคนทุกอย่างก็ก็ดูเป็นสังคมที่น่ารักเสมอเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจะบอกอะไรผมก็จะบอกว่าจริงๆวันนี้ฟุตบอลไทยมันสวยงามกว่าในอดีตมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็ไอสิ่งที่มันเคยพูดว่าแบบบอลไทยจะไปมวยโลกบ้างหรืออะไรเงี้ยมันลดลงแล้วแล้วก็วันนี้มันมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นผมว่าสุดท้ายแล้ว ภาพของฟุตบอลไทยที่มันจะถูกกำหนดอ่ะ มันคือแฟนบอลเองคือถ้าแฟนบอลคุณอยากให้เป็นแบบไหนอ่ะมันก็จะเป็นแบบนั้นอืม